ในปีเยาวชนนี้นะคะ ก็อยากปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่ดีนะคะ แล้วก็นำพระวาจาของพระเจ้าไปปฏิบัติตาม แล้วก็อยากที่จะมีความรักความศรัทธาในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เป็นเยาวชนที่ดีนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาท้อแท้หรือว่าหมดกำลังใจเนี่ยเราก็อยากให้เขาอะค่ะมีพระเยซูเจ้าเป็นที่พึ่งพาในชีวิตของเขาค่ะหมั่นสวดภาวนาเพื่อพระศาสนจักรนะคะ แล้วก็ไปวัดทุกวันอาทิตย์ แล้วก็อยากที่จะเชิญชวนเพื่อนๆต่างศาสนานะคะ ให้เข้ามารู้จักพระเจ้าของเราค่ะ เพื่อนคู่คิด Journey Together with Christ.